คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านระบบหมอพร้อมแล้วถูกเลื่อนวันฉีดออกไปก็สามารถลงทะเบียนใหม่นะคะผ่าน call center ค่ะเพื่อที่จะรับการฉีดวัคซีนโดยจะต้องไปฉีดที่สถานีกลางบางซื่อและวัคซีนที่จะนำมาฉีดก็เป็นวัคซีนที่ผู้ที่ได้จองไว้ก่อนหน้านี้ไม่ไปตามนัดค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังเป็น สอง กลุ่มแรกที่ควรได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะว่าหากป่วยมีโอกาสเข้าห้อง ไอ ซี ยู มีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ หากดูยอดจองวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมพื้นที่กทมในเดือนมิถุนายนมีจำนวนกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนแต่มีผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนและเข็มสองกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน ขณะที่ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ฉีดเข็มแรก หนึ่งแสนหกหมื่น คนและเข็มสองกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ซึ่งเป็นสัดส่วนที่น้อยมากประกอบกับถูกเลื่อนนัดฉีดเดือนมิถุนายนออกไป กระทรวงสาธารณสุขจึงช่วยเหลือดูแลผู้ที่ถูกเลื่อนการฉีดผ่านหมอพร้อมในกทมให้ติดต่อโรงพยาบาลที่จองไว้ว่าถูกเลื่อนจริงหรือไม่ หากจริงและรอไม่ได้ให้โทรไปที่หมอพร้อมหมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง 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 สาม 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 เพื่อนัดมาฉีดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อระบบจะแจ้งวันเวลานัดฉีดทาง เอส เอ็ม เอส ทั้งนี้ที่ศูนย์ฉีดสามารถรองรับได้วันละไม่เกิน สองพัน คนโดยเริ่มฉีดวันพรุ่งนี้ซึ่งผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ควบคุมอาการไม่ดีหรือนั่งรถเข็น จะมีจุดบริการ One Stop Service แยกต่างหากบริการได้วันละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย คนส่วนวัคซีนที่ใช้ฉีดเป็นวัคซีนสำรองและเหลือจากผู้ไม่ไปรับบริการ
ซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นวัคซีนในส่วนที่จริงๆเราเตรียมไว้สำหรับพี่น้องที่จะเป็นส่วนนัดโอเปอเรเตอร์เราเข้าใจว่าส่วนที่ drop out ไปไปฉีดที่อื่นแล้ว เพราะตอนนี้มีการลงทะเบียนในหลายกลุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ขออนุญาตนำเรียนว่าเป็นวัคซีนที่จัดสรรมาที่นี่อยู่แล้วไม่ได้มีต้องจัดสรรเพิ่มเติมอะไรก็คงขออนุญาตนำเรียนเพื่อให้พี่น้องประชาชนสบายใจนะครับแล้วก็เราจะพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อดูว่าสภาพปัญหาคืออะไร แล้วก็จะบริการพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับ
นายแพทย์โสภณ เมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขย้ำว่ากระทรวงตั้งใจให้สองกลุ่มเป้าหมายนี้ได้รับการฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมจึงให้จองคิวระบบหมอพร้อมซึ่งขณะนี้มี แปดล้านหนึ่งแสน คนและจะฉีดในโรงพยาบาลเล็ก สามร้อย คนต่อวันโรงพยาบาลใหญ่ หกร้อย คนต่อวันดังนั้นหากบริหารจัดการดีๆทั้งสองกลุ่มควรได้ฉีดตามวันที่นัดจองไว้เพราะว่าขณะนี้มีผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคที่ฉีดครบ สอง เข็มเพียงร้อยละ หนึ่ง จุดห้า และผู้สูงอายุฉีดครบสองเข็มร้อยละ ศูนย์จุดสาม เท่านั้น นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่าพรุ่งนี้จะมีวัคซีนทยอยเข้ามาเติมในระบบ และเมื่อผ่านการตรวจรับรองรุ่นการผลิตช่วงเช้าจะส่งวัคซีนช่วงบ่ายทันทีพร้อมกับย้ำว่าครึ่งเดือนมิถุนายนจะมีวัคซีนเข้ามาอย่างน้อย สาม ล้านโดส นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ระบุว่าวัคซีนซิโนแวค หนึ่ง ล้านโดสที่องค์การเภสัชกรรมส่งมาตรวจผ่านการรับรองรุ่นการผลิตเรียบร้อยแล้ว